การเดินทางเพื่อลดละความสุขจากกามคุณห้า ในระดับสกิทาคามีและอนาคามี ไม่ได้หมายถึงการทรมานตนเอง แต่คือการฝึกฝน ที่จะไม่ตอบสนองต่ออารมณ์ของกามคุณในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะความเพลินใจ จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกี่ยวกับกาม เมื่อเราเริ่มหักห้ามใจ และไม่ตามใจกิเลสเหล่านี้ไปนานๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา คือการที่จิตเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดขุ่นเคืองใจ นี่เป็นปฏิกิริยาปกติของจิต ที่เคยชินกับการสนองตอบต่อความอยาก เมื่ออารมณ์หงุดหงิดขุ่นเคืองเหล่านี้ผุดขึ้นมา ไม่ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน สิ่งสำคัญคือเราไม่ต้องไปตอบสนองหรือต่อสู้กับมันอีก เพียงแค่รับรู้มันอย่างผ่อนคลายเท่านั้น เหมือนกับการมองเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า ไม่ต้องเข้าไปยึดถือหรือปรุงแต่ง หากใครได้ลองฝึกสัมปชัญญะ การรู้ตัวอย่างผ่อนคลาย ตามที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้คลี่คลายอารมณ์ ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาติ โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เร่าร้อนของกาม หรือความหงุดหงิดขุ่นเคืองใจ มักจะปรากฏขึ้นและรู้สึกได้ชัดเจนบริเวณใจกลางอก หากเราไม่มีวิธีจัดการหรือคลี่คลายอารมณ์เหล่านี้ มันก็จะเกาะติดและก่อให้เกิดความเร่าร้อน หรือความตึงแน่นอยู่ในบริเวณนั้นไม่หายไปไหน ยิ่งถ้าเราพยายามจดจ่อ หรือเพ่งจ้องไปที่ความรู้สึกตึงแน่นนั้นนานๆ ก็เหมือนกับการยิ่งกดทับความตึงแน่นให้จมลึกลงไปอีก ทำให้รู้สึกอึดอัดและทรมานมากขึ้น แต่หากเราฝึกฝน จนสามารถทำตัวให้ผ่อนคลายได้อย่างแท้จริง อาการตึงแน่นบริเวณใจกลางอก ก็จะค่อยๆสลายคลี่คลายไปตามความผ่อนคลายนั้นเอง ลองจินตนาการถึงเชือกที่ถูกมัดปมแน่นๆ เมื่อเราคลายออกด้วยความนุ่มนวล ปมนั้นก็จะค่อยๆคลายตัวออกอย่างช้าๆ นั่นเป็นเพราะความผ่อนคลาย คือเนื้อแท้ของการปล่อยวางอารมณ์ มันคือการยอมรับและปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่เข้าไปยึดเกาะหรือต่อต้าน เมื่ออารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความอยากในกาม หรือความหงุดหงิดขัดเคืองใจ ถูกปล่อยวางด้วยความผ่อนคลายอยู่เรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง จิตก็จะค่อยๆพัฒนาและชำระล้างกิเลสที่ฝังลึก จนถึงจุดหนึ่ง มรรคสมังคีพลังแห่งอริยมรรคที่รวมตัวกันอย่างสมบูรณ์ หรือมรรคผลชั้นสกิทาคามีก็จะปรากฏขึ้นมาเพื่อตัดอนุสัย อันเป็นกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิตสันดาน ซึ่งเป็นรากเหง้าของอารมณ์กาม และความหงุดหงิดขัดเคืองใจให้เบาบางลง เมื่ออนุสัยเหล่านี้อ่อนกำลังลงอย่างเห็นได้ชัด อารมณ์กามและความขัดเคืองใจ ก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย และเมื่อจิตได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น จนมรรคสมังคีหรือมรรคผลชั้นอนาคามีปรากฏขึ้น อนุสัยแห่งกามและความขัดเคืองใจเหล่านั้น ก็จะเหือดแห้งหมดไปอย่างสิ้นเชิง เสมือนน้ำที่ระเหยหายไปจนหมดสิ้น ส่งผลให้อารมณ์กามและความขัดเคืองใจหมดตามไปด้วยเช่นกัน อนาคามีบุคคล จึงเป็นผู้ที่ปราศจากอนุสัยแห่งกาม และความโกรธโดยสมบูรณ์